สวัสดีครับ ช่องเสี่ยเอกพารวยด้วยครับ มื้อนี้มาฟังปู่ตานะครับผม บอกไปจัดด่วนนะครับมื้อนี้ครับผม ครับสิเด็ดส่ำใดครับผม ไปฟังกันครับ
ทุกข์หลายเด้ ทุกข์บ่มีเสื้อผ้า ทุกข์บ่มีหลังคา
วัดใจคนขี่แต่ในขี่เหนียวอืมวัดใจ ให้รู้จักเสียสละอืม ให้รู้จักเสียสละให้รู้จัก ให้กินให้ทาน ให้แบ่งแยกพิชอบชั่วดีให้จิตใจคนมีศีลมีทานรู้จักให้รู้จักกินแล้วก็รู้จักทานอืมขั้นเขาไม่แต่กินว่าทาน ก็ไม่บังเกิดนะลูกกินแล้วก็หมดไป แต่ว่าห้ามให้กินให้ทานนั่งเหลือบารมีเก่าแล้วลูกเด้อพ่อได้เทศได้ทางไปพ่อได้เป็นเกาะกำบัง เออเพื่อพบคุ้มพ่ายหนาเวลาเฮาตายไป ตายไป เอาอะไรไปไม่ได้แม้แต่ร่างกายก็ยังเอาไปไม่ได้เข้าใจไหมอืม เหลือแต่ความดี กับความชั่ว อืม ความดี คือต้องจารึกไว้ ความดีเพื่อให้คนทั้งรักเธอเนิ่นนอได้มากกราบ ได้มาไหวอืม ได้มาชื่นชมบารมี เออคนถางความดี ทำรับคนบ่เคยถางความดี ตายไปก็นักไปตกอบายก็คุ้ม มา เพราะว่าเหตุกรรมมาว่าคือกันเออทุกข์ทรมาน ตายเป็นผีเปรตผีเป่าตายเป็นผีว่ามีดาดว่าไรพุทธว่าไรเกิด ว่าไรดูว่าไรกินเพราะว่าว่าเคยทางบุญทางกุศลว่าเคยเข้าวัดเข้าว่าเข้าวัดเข้าว่าไปก็ไปรักเล็กขโมยหน่อยเออไปหาเอาของเน่าวัดเน่าว่า เออ ตายเป็นเปรตได้ ปากท่อหูเข็มคุณได้ อืมมาละ เพราะฉะนั้น ลูกหลานนี่แหละคือตัวอย่าง ที่พ่อกำลังจะพาท่าน ผ่านร่างแม่ครูเออ แม่ครูบุญบารมีกระถุงนะลูกเด้อแต่พ่อลูกหลานให้ทางไป ทางเธอบารมีแต่ของน้ำบารมีพบคุ้มเก่าแต่ของเคยถางมาสัญชาตญาณเก่า กำลังจะเกิดขึ้น ด้วยบารมีอันแก่กล้าที่เคยปฏิบัติมา เคยปฏิบัติมาตั้งแต่อดีตชาติที่ไม่มีใครมองเห็น และไม่มีใครรู้ว่าเป็นอะไรมาจากไหน มันเป็นสัญญาณเก่า สัญญาณเก่าคือหยังสัญญาณเก่าเออคือเฮาเคยทำความดีมา เฮาเคยสะสมบุญมา เกิดมาชาติหนึ่งพบผู้ใหม่ การจะได้พอทิ้งดีๆกับชีวิตมาถางมาทง บุญคือเก่าเนาะลูกเนาะ เออเพราะฉะนั้นสำหรับผู้ใดว่าเคยเฮ็ดเคยถาง เบิ่งตัวอย่างเพิ่นพาเฮ็ดพาถางพาทำ แล้วก็เกิดจากจิตเกิดจากใจ มันจังถือได้บุญได้กุศลแล้วลูกเด้อครอบครัวถือได้อยู่เย็นเป็นทุกข์เงินถือได้ไหลน่องท่องก็ถือได้ไหลมาอืมบ่หนักบ่ท่าเองนะ ด้วยบารมีปกปักรักษาลูกร้านบ้านเมือง ให้ดูชุ่มกินเด่นเออ ให้ไม่ดูไม่กินไม่ไข่สำหรับวันที่หนึ่งผู้ใดเป็นหนี้บ้านผู้ใดเป็นหนี้รถ ผู้ใดเป็นหนี้ค่าเด็กค่าเบิก ก็เฝ้าไปปลดไปแก่ขั้นดักปลดดักแก่กับผ้ากันคือดอกไม้ว่าคารวะบูชาแล้วเด้อผู้ละเก่าที่แปด พวกเข้าใจไหมอืม มันจังถือวุฒิถือผล เออไปอธิษฐานเก๊ถือพวงมาไล่ไปถวายพระทั้งกระจาย พร้อมทั้งองค์ปู่พญานาคสิ่งศักดิ์สิทธิ์คนละเก้าสิบแปดคนละเก้าสิบแปดแค่นั้น เออก็อธิษฐานจิตเอา มากับชีวิตสีมงแล้วลูกเด้อ เมื่อยไปบาทนี่ผู้ไหนเมื่อยวะ เมื่อยฟังปูตาบ่ว่าท่านบ่เมื่อยแบบพอแหงฟังดีแหงฟังมวนเบาเมื่อมือก็ได้ว่าท่าน ผู้ขาบ่มีเวียกมีงานนอนฟังว่าท่าน เออผู้รักคนบ่มีเวียกมีงาน ผู้รักคนมีงานก็ว่าคือ ผัวว่ามึงถือตายไปมึงว่าฟังอีหยังกระดอกกระเดือ กูหิวข้าวก็ว่าไปหนึ่งเขามากินว่าท่าน ฟังแต่ปูตาเว่าอยู่ห่างว่าจมอยู่ห่างว่าว่าท่าน ผู้เมียตอบคือว่าว่าว่าอะไรตรงแล้วปูว่าอะไรตรงแล้วปูบอกกูไปคือพวกว่าไรเก่าถึงแบบพวกคุณนี้ ผู้เขาฟังเข้าใจเนาะ เออผู้เขาเกิดทัดท่าเขากับอะไร ผู้ว่าเกิดทัดท่าเออบ่ได้ บ่ถือแบบเปลี่ยนเงินผัดวาดิเนาะ ตั้งว่าเก่าถึงแปดแต่ผู้ใดถึงไปถือว่าถือถือถือกันของว่าท่านว่า แต่ว่าขั้นว่าถือว่าได้เลย มันต้องเอาพวงมาลัยมาถวายถึงจะได้นะลูกนะ ให้ทงถึงที่หอปูที่ผักขาวแล้ว อย่าไปทงหม่องอื่นได้ ทงหอปูที่ผักขาวไว้ที่เก้าเก้าแปดเด้อยังถึงได้ ผู้รักคนสงสัย สงสัยเพราะไปทงวันได้ที่หาเจ็ดศูนย์เพราะอะไร มันกำลังเดียวกันเราละหาเจ็ดศูนย์กับเก้าเก้าแปดมา มันก็อยู่สถานที่แห่งเดียวกันนั่นแหละ เออว่าจังทันได้ว่าทันผู้รักคนสงสัย พอไปท่องหอบูที่ผาขาวเก้าเก้าแปดบ้านเลขที่หาเก็ตศูนย์เข้าไปได้ว่ามันก็ได้คือเก่าถัดว่า ขั้นบ้านเลขที่หาเก็ตศูนย์ว่าเปิดว่าถึงได้ แม่นว่าค่ะอีนังกองก่อน
จ้าปู่
มันก็ต้องเปิดหัวทักการตั้งตัวตั้งถือได้ว่าพอหอบูที่ผาขาวเก้าเก้าแปด เขาว่าเปิดประตูบ้านเลขที่หาเก็ตศูนย์ไม่ที่เขาได้ แม่นว่าค่ะ
จ้า
พิจารณากันบ้างสิ ยังให้พอว่าเว้าเอง ว่าที่ว่าเว้าแล้วนะเนี่ย มันอดไม่ได้มันคันปากนิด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  มาก็เลยได้พูดได้ยินเสียงอีนางก่อนก่อน
จ้าปู่
น่าน่าพากันไปเที่ยวดีแล้วเห็นว่า ไปเที่ยวหันไปเที่ยวนี่เห็นว่าเห็นว่าเกือบว่าท่านเอา ดอกไม้มาคาระบาพอเกือบว่าท่านเห็นว่า เกือบว่าได้เอาพวงมาได้มาถวาย ช่างให้มันได้ละ ช่างว่าได้ว่าได้ละ
จ้า
เก้าถึงแปดพวงให้มันครบนะห้ามให้มันขาดแม้แต่พวงเดียวเข้าใจโอเค
จ้า
เออตั้งทันได้ไหมว่าให้เข้าใจกันตั้งทีได้ไหม แล้วก็เปิดบ้านได้ที่ห้าเจ็ดศูนย์ขั้นว่าเปิดบ้านไม่เสียเอาพวงมาได้เขามาได้จังไหน แม่มาทัน
จ้า
ต้องพิจารณาสิ ขั้นพอว่าวาจังทีกับว่าหูจักหนังหรอกเลย พวกที่ไปบืนเขาทั้งไหนบุ มันก็ต้องบืนเขา มันก็เขาหนักหูจักว่า ขั้นเปิดประตูบ้านได้ที่ห้าเกิดศูนย์จางปางเขามาว่าเห็นมัด
จ้า
คักก็แว่นทิพย์คุณได้คักก็แว่นตาทิพย์พอคุณนะ เท่ว่าเห็นว่า เท่ว่าแว่นพอ
เอ็มจ้าปู่
เท่คักนักมากูจักจังคือตัดแต่หวดก่อนเราได้ เพิ่งมาตัดหวดนี่นะว่าไปว่าใช้ตา ว่าได้แท้ไปว่าใช้ตาบอกว่าบักเสียงเอกที่เก่าคู่เถาหาทิพ ถ้าไปว่าแท้ของอีนั่งหลาได้หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า ใช้ตาคนละคนหรอก อันนี้ใช้ตาพอ หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด เขาว่าเอาเก้าสิบเจ็ดก็ได้เอาเก้าสิบแปดก็ได้แล้วพอว่ากันพอเลยว่าเอา เอางั้นก็เอา ว่าแต่มันใช้ได้พอเราไปใช้เวิงฟ้าที่โตเห็นหอบหินพอว่า ร้อยเก้าเจ็ดเห็นหมด ร้อยเก้าแปดก็เห็นคือกัน ส่วนของอีนั่งล่ะร้อยเจ็ดห้าแล้วพ่อว่า ก็แล้วแต่พ่อว่า พ่อเอาใช้ตาพ่อเนาะ พ่อบ่ได้เอาใช้ตาอีนั่งหลานะ พ่อเอาใช้ตาพ่อนะ อืม มันจังเห็นหู ลูกหลานเอาได้ถือมาพ่อกะเห็นขยายวงขยายใช้ไว้ทิ้งเอามาเวงลูกหลาน มีแสงไฟไหมอีนางรัฐา มันทำไมไม่ขึ้นล่ะฮะไฟมันหมดเหรออืม มันไม่มีไฟเหรอเนี่ยไหนไหนมันโกดจังไหน
ปู่เอามือปิดจ้ะ
ใช่
<laughs>
โกดบางไหน บางไหนโกดว่าหูจักเลยว่าขืนเลยเห็นว่าขืนว่า
คืนอยู่จ้ะปู่
ไหนอืม
นิ้วปู่บังแสง
อ้าวมาจริงมาที่เข้ามาที่เข้ามาที่เข้ามาที่ท้าย มาที่ท้ายมาที่ท้ายมันอย่างตาแค่ว่า บาดใดแค่มันมือแต่ของบัตร แทงไฟก็ได้ว่าขืนว่านี่เห็นหูได้ว่า ขยายได้นะเดี๋ยวเบิ้งตา เบิ้งตาแต่ของกับแว่นตาเออขยาย จานว่าเขียนเอกก่อนเบิ้งก่อนนะเบิ้งคือเขียนว่าเขียนเอก ป้าถ้าเงินมาคือได้ เงิน ค่าทิพย์ก็ เออถูกต้องก็รักค่ายว่าเขียนเอกทิพย์ก็ แต่ว่าค่ายเองนั่งกำกอย ว่าถือ ต้องมาใช้ใหม่นะเด้อ อีนั่งกำกอยว่าใช้ค่ายหน่อยพอใหม่แล้วมันมาถือกัน ใช้ทิพย์เก่าคือเขาบักเสียเอกได้ไหม มาจังถือได้ มาใช้ทิพย์เกตมันมาได้นะ ไปใช้ใหม่แล้วอีนั่งกำกอย แล้ว
จ้าปู่
ใช้ทิพย์เก้านะ ใช้ทิพย์เกตว่าได้ ใช้ทิพย์เก่าจังถือถือ เกือบว่าเอาแว่นมาแง่มึงเนาะ เกือบมันตัวค่ายพอตอนนั้น อืม เอ้า ไทยเขาหนึ่งไทยว่าถูก ไปไทยไม่ทิพย์เก่านั่งบักเสียอีกคนละชื่อก็ต้องใช้คนละจานวะอย่ามาใช้ร่วมกันได้อืม เอาจังจังละ ให้ลูกหลานไม่ถูกไม่รักไม่ถูกไม่หวานสุขภาพแข็งแรงแล้วลูกเราอย่าลืม สั่งพวงมาลัยเก้าถึงแปดนะลูกนะเดี๋ยวมันจะไม่ทันเลย ให้เขาห่อยไว้ชั่วเขาถือห่อยแล้วเนาะ ตั้งว่าเก้าถึงแปดพวงห้วยหน้าเติบอยู่นี่ชั่วถือได้ เออแต่ว่าสำหรับมือนี้วันที่ดีที่เกิดข้างอยู่หรอกเออชั่วถือหอยวันที่หนึ่งห้อยเมื่อมือเมื่อคืนมือดีกับเมื่อมือ มือแรงกับเมื่อคืนมืออื้นเท่าอีกโอ้ท่านท่านท่านนั่งหลายอยู่เด้อ เออนั่งหลายมืออยู่อ่ะ หายไม่สุขไม่รักไม่สุขไม่หวานสุขภาพแข็งแรงแล้วลูกเด้อหาขายก็เก่งไปทุกขายเงินไหลน้องหายทองไหลมากิจการงานเจริญก้าวหน้าทุกผู้ทุกคนร่ำร่ำรวยๆแล้วลูกเด้อหาเจริญเจริญ